หนุ่มกรรชัยฟาดเดือดค่ะ เผยไม่ใช่พระไม่อโหสิกรรมให้ฟิล์มรัฐภูมิ ยันเขาไม่ใช่น้องผม เขาเป็นเพียงแค่คนรู้จักค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะ ที่คุณฟิล์มรัฐภูมิพร้อมกับทนายประมาณค่ะ ทนายคนใหม่ของคุณฟิล์มได้มีการเดินทางเข้าไปพบตำรวจที่กองปราบค่ะ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ร่วมกันพยายามกรรโชกทรัพย์ และหมิ่นประมาทจากกรณีคลิปเสียงที่ร่วมกับนางสาวกิตอนงค์ค่ะ หรือว่าเจพัทเรียกรับเงินจากบอสบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท และหมิ่นประมาทพิธีกรดังค่ะ อย่างหนุ่มกรรชัยนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ด้านของทนายประมาณค่ะ ได้มีการกล่าวว่า เท่าที่ตรวจสอบตามหลักฐานแล้วก็เห็นว่าไม่น่าจะเข้าข่ายคดีกรรโชกทรัพย์ รวมทั้งคดีหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยด้วย ซึ่งหากตนเป็นหนุ่มกรรชัยก็คงให้อภัยน้องได้นั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านของคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยก็เผยสั้นๆค่ะว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ทำอะไรผิด ซึ่งก็ยังคงยืนยันคำพูดเดิมค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ นอกจากนี้ค่ะหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยทางทีมข่าวค่ะ ก็ยังถามเพิ่มเติมไปว่า แล้วที่พี่หนุ่มกรรชัยเขาบอกว่าเราไม่ใช่น้องเขาตัดขาดความสัมพันธ์ไปแล้วต่างๆนานาคุณฟิล์มเผยว่าสบายๆไงก็ได้ผมชิลๆครับ แล้วแต่พี่เขาเลยมันเป็นสิทธิ์ของเขานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะด้านของพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้มีการเปิดใจผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ พร้อมกับฝากถึงอาจารย์ประมาณค่ะว่าฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่น้อง เป็นแค่คนรู้จักและไม่ได้คุ้นเคยกัน อาจารย์จะมาขี้ตู่แบบนี้ไม่ได้ ส่วนตัวเคารพและนับถืออาจารย์ประมาณ เพราะฉะนั้นการพูดแบบนี้เดี๋ยวสื่อจะเข้าใจผิดยืนยันไม่ได้สนิทหรือคุ้นเคยกับคุณฟิล์มรัฐภูมินั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยพี่หนุ่มค่ะยังเผยต่อว่าสำหรับฟิล์มรัฐภูมิแค่เคยเล่นละครด้วยกันเล่นจบก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างทำมาหากินไม่ได้เกี่ยวข้องกัน วันดีคืนดีก็ติดต่อมาหาว่าจะติดต่อบอสพอมาออกรายการแบบนี้ก็คุยกันได้ แต่ไม่ได้คุ้นเคยอีกทั้งส่วนตัวไม่ใช่คนใจกว้างที่จะมาอโหสิให้หรือให้อภัย เพราะตนไม่ใช่พระที่สำคัญอาจารย์ประมาณบอกว่าตนเสียหายตรงไหนและไม่น่าเข้าหมิ่นประมาทนั้น งั้นตนขอยืมชื่ออาจารย์ว่าได้ติดต่ออาจารย์ประมาณไว้แล้ว อาจารย์เขาเรียก ยี่สิบ ล้านบาท เดี๋ยวอาจารย์มาทำคดีให้ ทั้งที่อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์จะรับได้หรือไม่ ดังนั้นอาจารย์ต้องฟังตนพูดบ้าง ไม่ใช่ฟังแค่ลูกความเพราะไม่เหมาะนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยพี่หนุ่มยังเผยต่อค่ะว่า ถามหน่อยจะไม่ให้โกรธได้ไง มีคนมาอ้างชื่อเราว่ากรรชัยเรียกรับ ยี่สิบ ล้านแลกกับการมาออกโหนกระแส จะชัดไม่ชัดไม่รู้อย่างไร ถ้าวันนั้นตนไม่ได้เอาคลิปนี้มาเปิด และปล่อยให้คลิปนี้ถูกตัดก่อนคู่กรณีเอาไปเปิด และบอกกรรชัยร่วมด้วย ตนจะเป็นยังไง มันไม่ถูกต้องในการเอาชื่อคนอื่นไปแอบอ้างในเรื่องแบบนี้นั่นเองค่ะ
อ่ะก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยถูกอกถูกใจกับคำพูดของพี่หนุ่มมากๆเลยสำหรับรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นั่นเองค่ะและส่วนทางด้านของคุณฟิล์มรัฐภูมิวันนี้ก็ได้มีการเดินทางเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าจะโดนข้อหาอะไรบ้างคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะและถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ